สวัสดีค่ะมาสู่ช่อง Wènwěr วันนี้ค่ะจะดูเพลงของ V นะคะ V บี ที เอส นะคะ
V
V บี ที เอส ชื่อเพลงว่า Slow Dancing
เออ
เพลงนี้เราชอบมาก ซึ่งเราฟังแล้ว อยากให้เพื่อนได้ฟัง
เรายังไม่ฟัง
แต่เรายังไม่เคยดู เอ็ม วี นะ
ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเออเพื่อนจะมาให้กูทำหรือเปล่านะอะไรยังไม่ฟังยังไม่ฟังยังไม่ฟัง
ฟังละกัน เพราะว่ามัน Spotify มันมันรันขึ้นมาไง แต่ เอ็ม วี ยังไม่เคยดูกัน แต่ว่าเพลงเพราะมาก เอามาตกเพื่อนเพื่อเพื่อนจะ
ดูซิว่าจะไอ้นี่ไหม
อ้าวเหรอ
แต่เหมือนขึ้นชงขึ้นชาร์ตอะไรอย่างงี้
ใช่ หล่อมาก
มูด เอ็ม วี ดีนะหมายถึงว่า ภาพเพิ่มต่างๆ เขาลองเป็นอิงป่ะ
อืม
หล่อมากจ้า
หล่อแบบไม่ไหว แต่ทำ เอ็ม วี ดีนะ
อืม
ไม่หล่อขนาดเนี้ย มาแล้ว
ไม่แปลกถ้ามันจะรันมาตอน Spotify แล้วเราจะฟังแล้วเรารู้สึกชอบแบบเพลินๆเลย
แบบทำงานไปเย็นๆจะได้ใจเย็นๆเข้าใจปะ หล่อมาแล้ว ลุคไหนเขาก็กินขาดกันเลย
คนมันหล่ออะก็หล่อ คือมันฟังง่ายแต่ถ้าสำหรับฉัน ฉันรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปหน่อย
ช้าไปค่ะ
เออ
มันจะแบบมันคือเย็นเย็นเลยอ่ะ
อืม
เหมาะจะการไปเปิดแบบ คาเฟ่หรือว่านั่งดินเนอร์ใต้แสงเทียนแบบเบาๆอะนึกออกปะ
เปิดคอ
เออ คือมันเหมือน
แต่มันฟังสบายมากอยากนอนแล้วตอนเนี้ย
เย็นเย็นเย็น
แบบ
คือเพลงมันสบายจริงดนตรีอ่ะ
คือ นึกออกปะมันแบบเหมือนกล่อมเราอะ
แต่ติดหูท่อนฮุกอะ เฮ้ย ถูกแล้ว เพลงเพราะ
ดี
มูด เอ็ม วี ดี วีหล่อมาก
ตลอดจริงเรารู้สึกว่า มูด มูดวีใน เอ็ม วี เนี่ยเหมือนเราไม่เคยเห็นใน
ใน
เพลงอื่นๆ
เพลงอื่นใช่ไหม
เท่าไหร่
อืมอืมอืม
ในความรู้สึก อาจจะด้วยผมที่ไม่ได้เซ็ตเท่าไหร่ ผมเปียกบ้างเล่นน้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าหล่อหล่อมากคือจริงๆเขาก็หล่อแล้วแหละแต่หมายถึงว่า
ใช่
อันเนี้ยมันดูแบบ
มันดูเป็นธรรมชาติมันดูเป็นตัวเขา
อืม เออมันดูแบบไม่ได้แต่งอะไรเยอะอะไรเงี้ยไม่รู้เลยมันอาจจะแล้วแต่คนชอบแต่เรารู้สึกว่าแบบนี้คลีนคลีนก็ดูแบบ
อืม แต่เราชอบอันนี้ อืมคือคือดีดีหล่อหล่อเลย
หล่อมากด้วยเออ
ใช่
เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงของเขานะคะก็เอาไปฟังแต่เชื่อว่าทุกคนน่าจะฟังไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าปล่อยมาสักพักแหละ
ใช่ slowdancing จำได้ เพราะว่า
ฟังบ่อยฟังบ่อยอันนี้ค่ะเออก็อ่ะใครยังไม่ฟังก็ลองไปฟังดูนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
เพราะว่าฟังบ่อย
subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย